สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 193 ประจำ เย็นวันศุกร์นะคะพี่ๆขารอบเย็นพิเศษเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าวันพ่อนะคะ1องค์200บาทค่ะ2องค์300บาทจะส่งฟรีนะคะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะพี่ๆขา 099-084-1561 092-543-9610 ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องรพีได้เลยนะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้านะคะพี่ๆค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นค่ะ รายการที่1เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนั่งบัวค่ะหลวงปู่ดูปลุกเสกปี32วัดสแกอยุธยานะคะ รายการที่1ค่ะ2จะเป็นเหรียญหมื่นยันหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีค่ะ เป็นกระไหลทองมาพร้อมกล่องนะคะ เป็นเหรียญหมื่นยันนะคะ หลวงปู่ทวดวัด ช้างให้ประทานทรัพย์มีโค้ดด้วยนะคะพี่ๆตรงนี้นะโค้ด รายการที่2นะคะ พร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะ รายการที่3เป็นขุนแผน มีคราบแบบกุเก่าๆแบบนี้นะคะ เลี่ยมมาพร้อมกรอบเงินลงยาค่ะ รายการที่3 4เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ แล้วก็ถักเชือกแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบยันแบบนี้จ้ะ เป็นรอยจานนะคะ รายการที่4ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่5จ้ะพี่จ๋า5กับ6นะน้องรพีได้มาเป็นแหวนหลวงพ่อรวยค่ะ ตอกโค้ดตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านในตอกโค้ดเสา5เขียนว่า รวยพญาไก่นะคะ แหวนลงยาหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 6 ค่ะ แหวนลงยาหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานค่ะ ตอกโค้ดนะคะ สวยๆเลย รายการที่ 6 นะคะ 7 เป็นพระกิ่งพุทธซ้อนแบบนี้ พิมพ์ซ้อนกัน2องค์แบบนี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ เก่าๆเลย รายการที่ 7 8เป็นพระ 25 พุทธศตวรรษนะคะ หลังยันค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รายการที่ 8 9 จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียน ข้างๆจะมีรอยยันรอยจานแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 9 นะคะพี่ๆค่ะ พระกิ่งคลองตะเคียน 10 เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะ กนกข้างนะคะ ปี 23 ฝังตะกรุด2ดอก หลังยันนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ น้องระพีแจ้งนิดนึงนะคะพี่ขาการส่งของของน้องระพีเนาะรอบสมมุติว่าพี่ๆสั่งรอบเย็นอย่างเงี้ยนะคะสมมุติว่าสั่งคืนนี้น้องระพีไม่สามารถจัดส่งให้คืนนี้เลยนะคะ ต้องเป็นรอบเช้านะคะ มีพระอาจารย์บางท่านไม่เข้าใจแล้วบอกน้องระพีว่าน้องระพีส่งของช้านะคะ แล้วน้องระพีก็ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันกับท่านถึงจะแบบว่าหนึ่งวันถึงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยนะคะต้อง2วันนะคะพี่ๆค่ะแล้วมาบอกว่าสั่งของตั้ง 3 4 5 วันแล้วยังไม่ได้นะคะพี่ๆขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเข้าใจน้องระพีกันด้วยนะคะ แล้วก็สั่งของไว้มายกเลิกของน้องระพีนะคะ ความรู้สึกแย่มากนะคะ น้องระพีรู้สึกแบบ แล้วของที่สั่งคือเตารีดหลวงปู่ทวดที่สั่งไว้คือมีคนถามมาประมาณ 5-6 คนค่ะ มีพี่ๆ FC ถามมาประมาณ 5-6 คนค่ะ บ่นเสียดายเลยค่ะ น้องระพีก็ ไม่รู้จะทำยังไง เป็นถึงพระอาจารย์นะคะพี่ๆค่ะน้องระพีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าน้องระพีต้องทำยังไงดีนะคะ รายการที่ 11 นะคะพี่ๆค่ะเป็นหลวงพ่อคนวัดบางแสะนะคะ ปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแสะนะคะ เนื้อเก่าๆเลยค่ะ มีรอยจานรอยยันเต็มเลยนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสรายการที่ 11 12 มาคู่กันเป็นรูปหล่อนะคะ เขียนว่าบางแสะนะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อครนวัดบางแสะค่ะรายการที่ 12 13 เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ หลวงปู่มหาศิลาค่ะ ถ้าลูกค้าที่ ยากกับน้องระพีน้องระพีก็จะไม่ยุ่งด้วยนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆ FC หลายท่านแล้วก็ลูกค้าหลายท่านที่เขาดีกับน้องระพี เข้าใจเชื่อใจซื้อขายกันมาเกือบ2 ปีแล้วนะคะพี่ขาน้องระพีเปิดร้านขายพระนี่จะเกือบ2 ปีแล้วนะคะ น้องระพีไม่เคยโกงแน่นอนจ้ะพี่จ๋าแล้วก็องค์นั้นก็เป็นปลายทางด้วยนะ รายการที่ 13จ้ะพี่จ๋าน้องระพีขออนุญาตบ่นนิดนึงนะคะพอดีไม่รู้จะบ่นให้ใครฟัง บ่นให้พี่ๆ FC ฟังแล้วกันเนาะ14จ้ะพี่จ๋า14เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลาค่ะ สองหน้าเลยนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ14นะ15จะเป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงค่ะ เทวดาเดินดินยิ้มรับทรัพย์นะคะ รายการที่15ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวง16เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะปี31ต่อโค้ดนะคะหลังยัน รายการที่16นะคะ17เป็นหลวงพ่อพัดค่ะ องค์นี้สวยนะน้องระพีได้มาสวยมากองค์นี้เป็นเหมือนเหรียญเม็ดแตงค่ะองค์เล็กๆน้องระพีไม่ค่อยได้เจอหลวงพ่อพัดองค์ประมาณนี้นะ แล้วก็ลงยาด้วย นี่ หน้ากากทองมีโค้ดหมายเลขโค้ด80รายการที่17นะคะ18สมเด็จเก่าค่ะ ปิดทองแบบนี้เลยลงรักแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ19เป็นเหรียญระฆัง หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หลังยันนะคะ20เป็นเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอค่ะ2513เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ21เป็นอนุสรณ์100ปีของสมเด็จโตปี15ค่ะ มาพร้อมกล่อง หลังเป็นปั๊มตรายางวัดนะคะ สวยๆเลยค่ะ22เป็นเหรียญสมเด็จโตค่ะ ด้านหลังเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสสวยๆเลยจ้ะ 23 เป็นตะกรุดหลวงพ่อรวย วัดตะโกนะคะ นี่ถักเชือกได้สายสิญจน์แบบนี้เลย 24 เป็นเหรียญหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ ห่วงเชื่อม หลังยันนะคะ 26 ค่ะ เป็นสมเด็จเกศชัยโย 7 ชั้น มาพร้อมกล่องนะคะ แตกลายงาด้วย พร้อมกล่องเลยจ้ะ 27 เป็นสมเด็จเกลียวเชือก ตะไบทองนะคะ 28 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อกวย ตอกโค้ดสวยๆเลยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ มาคู่กับผ้ายัน วันนี้น้องรพีได้ผ้ายันมาสองผืน องค์นี้จะเป็นผ้ายันของหลวงพ่อกวยค่ะ เดี๋ยวน้องรพีให้ดูนะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆอยากดูเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องรพีถ่ายรูปให้นะ นี่ผ้ายัน แล้วก็จะมี ปั๊มตรายางวัดนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ อีกผืนจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ 2482 ค่ะ นี่ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะ ปั๊มตายางวัด โอเคจ้ะพี่จ๋า 1 องค์ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 099 จ้ะพี่จ๋า 0841561092 5439610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ